คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีสิงห์กันนะครับทุกคน ชาวสิงห์ในช่วงเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวปีกันเหมือนเดิมนะครับ ดาวมฤตยูในภพเรือนกัมมะนะครับ เกี่ยวกับการงานหน้าที่การงาน การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐาน เปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพ บางคนอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่ก็มีความคิด เนื่องจากดาวมฤตยูเนี่ยยังอยู่อีกประมาณห้าปี เพราะฉะนั้น ใครที่ยังไม่ได้ ใครที่ยังไม่ได้ คิดยังไม่ได้ลงมือทำ นะก็มีโอกาสที่จะเริ่มมีไอเดียเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงาน เปลี่ยนแปลงการงาน ทบทวนการงาน บางคนอาจจะเริ่มอยากเปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพก็ได้ นะก็ค่อยๆว่ากันไปนะครับ ความเป็นดาวมฤตยูเนี่ย สามารถปฏิวัติเกี่ยวกับการงานได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าอาจต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเป็นดาวปีแล้วก็อยู่อีกนาน นะ ทีนี้มาดูดาว พฤหัสกันนะทุกคน ดาวพฤหัสเนี่ยเขามาจาก ปุตตะแล้วก็มรณะมาอยู่ในเรือนลาภะ นั่นหมายความว่าเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดก ตั้งแต่ดาว พฤหัสย้ายมาเนี่ย ชาวสิงห์เนี่ยมีโอกาสได้เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกของเก่าๆ หรือไม่ได้รับโชคลาภจากบุตรบริวารก็ได้นะ บางคนอาจจะมีลูกมีหลานให้โชคให้ลาภนะ หรือไม่ก็ได้ทรัพย์สินเก่าๆนะครับ จาก มรดกตกทอด อาจจะเป็นสมบัติเก่าๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็น อุปสรรคปัญหาเก่าๆที่เราแก้ไขนะพอแก้ไขเสร็จก็ส่งผลให้กับตัวเราในช่วงนี้ก็เป็นได้ นะอันนี้ก็เป็นอิทธิพลของดาวพฤหัสนะครับ มาดูดาวเสาร์นะครับทุกคน ดาวเสาร์นี่เขามาจากภพเรือนอริ อริไปอยู่มรณะเนี่ย อันดับแรกเลยก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ใครที่เจ็บป่วยออดๆแอดๆก็ต้องรีบรักษาให้หายอย่าให้ปล่อยไว้ นะเดี๋ยวมันจะลุกลามบานปลายได้นะครับ แต่อีกมุมนึงอ่ะเกี่ยวกับภาระหนี้สินนะพอดาวเสาร์ย้ายมาตรงนี้ชาวสิงห์นะมันมันจะรู้สึกเริ่มเบาขึ้น แต่เพิ่งเริ่มต้นนะช่วงนี้ดาวเสาร์เพิ่งเริ่มย้ายมานะแล้วเขาอยู่อีกประมาณ สองปีครึ่ง แต่ในช่วงนี้อาจจะ ถอยกลับมาที่ราศีกุมแล้วก็จะอยู่เต็มตัวก็ประมาณประมาณปีหน้า เพราะฉะนั้น ชาวสิงห์เนี่ยอุปสรรคปัญหาหนี้สินต่างๆนานาจะเริ่มค่อนข้างคลี่คลายนะประมาณ ประมาณต้นต้นปีหน้านะก็อดทนอีกนิดนึงนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะยังมีดาวราหูมาเล็งลัคนานะครับ ราหูเล็งลัคของชาวสิงห์เนี่ยก็เข้าเกณฑ์พินทุบาทนะก็ระวังเกี่ยวกับ ความลุ่มหลงอะไรง่ายๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าความรักการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆ ใครชวนลงทุน นะใครเข้ามาในชีวิต ก็อย่าไปหลงงมงายอะไรง่ายๆต้องดูให้ดีๆนะครับ ดาวราหู มาอยู่ในราศีกุมเป็นปัตตนิจะส่งผลให้คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคู่ของเราจะมีความมั่นคงมากขึ้น นะครับส่วนคนโสดเนี่ย ก็มีโอกาสพบเจอ คนที่ถูกใจคนที่รู้ใจ แต่ในขณะเดียวกันความเป็นดาวราหูอย่างที่พี่ตี๋บอกนะราหูเล็งลัคนานะครับเข้าเกณฑ์พิทุบาทเพราะฉะนั้น อะไรที่เข้ามาในชีวิตใหม่ๆดีๆทำให้เราค่อนข้างที่จะ ไขว้เขวปั่นป่วนอะไรเงี้ย เราก็ต้องตั้งสตินะครับให้รอบคอบอย่าหลง อย่าหลงแบบไม่ลืมหูลืมตานะครับ ก็ต้องมีสติกับตัวเองนิดนึงเพราะว่าความเป็นราหูเนี่ยมันจะทำให้เราบางที หน้ามืดเอาง่ายๆนะครับหลงงมงายเอาง่ายๆนะ อันนี้ก็เป็นดาวปีนะครับทีนี้เรามาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับทุกคนในเดือนกรกฎาคมชาวสิงห์จะเป็นยังไงเรามาดูดาวประจำตัวกันก่อน ดาวประจำตัวของชาวสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์นะฮะดาวอาทิตย์ในช่วงเดือนกรกฎาคม ยังอยู่ในราศีเมถุน เป็นภพลาภะก็เกี่ยวกับความสำเร็จโชคลาภนะครับอยู่ร่วมกับดาว พฤหัสเนี่ยก็เกี่ยวกับการเรียนการศึกษา ค้าขายก็ดีนะ อ่าค้าขายก็ดีมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมแน่นอนนะครับทีนี้การเงินการเงินของชาว เดี๋ยวกันถอยหลังมานิดนึงนะดาวอาทิตย์ตำแหน่งนี้เขาได้ราชาโชคด้วยนะก็คือได้โชคลาภมาแบบไม่ง่าย นะครับบางทีก็อาจจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน นะ ปัญหาเก่าๆอุปสรรคเก่าๆบุตรบริวารนะครับที่เรา เคยติดต่อเคยแก้ไข นะพอถึงตรงนี้ปั๊บ ก็จะกลายเป็นส่งเสริมเกี่ยวกับโชคลาภให้กับเราแบบง่ายๆนะเหมือนเราลงทุนไปแล้วอะ มาถึงตรงเนี้ยเราก็ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่เราลงทุนลงแรงกันมานะครับ มาดูการเงินครับการเงินของชาวสิงห์ก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธไปอยู่ในเรือนวินาศนะ เห็นไหมพอ เหมือนกับตัวเราได้อะไรมาแบบง่ายๆนะแต่ว่าการเงินมันเสียเห็นไหมมันเหมือนกับเป็นทุกขลาภเพราะฉะนั้นใครที่ ชาวสิงห์ถ้าเกิดช่วงกรกฎาคมเหมือนกับ จะได้อะไรมาง่ายๆแต่มันก็เสียไปง่ายๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ บางทีอาจจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมเตรียมเนื้อเตรียมใจไว้ก่อน นะบางทีการที่ได้อะไรมาง่ายๆมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับต้องมีการแลกเปลี่ยน นะหรือไม่ถ้าเกิดได้มาปั๊บอาจจะไปเปลี่ยนรูปนะครับไป ไปซื้อ ไปแปรรูปสมมติได้เงินมาก็ไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นไปฝากไปซื้อเป็นทองเป็นพันธบัตรไปฝากไว้กับ ธนาคารอะไรเงี้ยคือจะเก็บเป็นเงินสดนะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนิดนึงหรือไม่ถ้าเกิดได้เงินมาก็แบ่งไป ทำบุญทำทานนะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนิดนึงเงินจะได้อยู่กับเรา นะครับอันนี้ก็ แนะนำไว้เผื่อเป็นการแก้เคล็ดให้กับพวกเราเนาะ แล้วก็ดาวพุธเนี่ยเขายังมาจาก ภพเรือนลาภะด้วย นะครับการเงินก็ตกวินาศลาภะก็ตกวินาศเพราะฉะนั้นช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับถ้าเกิดได้อะไรมาแล้วเสียอะไรไปเนี่ยก็อย่าพึ่งน้อยอกน้อยใจนะครับอาจจะเป็นเพราะ บางทีเราก็อาจจะต้องยอมรับใน ในโชควาสนานะได้มาก็ต้องเสียไปแต่ก็ อย่างที่บอกนะพยายาม อย่าเก็บเป็นเงินสดถ้าเกิดได้อะไรมาแบบง่ายๆนะเก็บเปลี่ยนรูปแบบการเก็บเงินนะครับอันนี้ก็เรื่องของการเงินนะครับ ทีนี้มาดู ดาวศุกร์กันบ้างนะครับทุกคนดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน นะครับการงานของชาวสิงห์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้เขาได้อุดมเกณฑ์นะ และเป็นเกษตรด้วยการงานค่อนข้างมั่นคงนะครับดาวศุกร์มันยังมาจากภพเรือนสหัชชะการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆนานานะในเดือนกรกฎาคมเนี่ยบอกได้เลยว่า มีความสำเร็จเกิดขึ้น นะครับยิ่งใครใครที่ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับ ต่างประเทศเกี่ยวกับนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆหรือว่าเกี่ยวกับพวกหมอดูความเชื่อนะเพราะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ยค่อนข้างที่จะ ส่งผลดีให้กับชาวสิงห์ นะในช่วงเดือนกรกฎาคม นะครับ ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่พี่ตี๋ว่าการงานแล้วก็การเงินก็ดีอ่ะเพียงแต่ว่า ดาวเขาตกเรือนวินาศเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนนิดนึงนะครับอย่างที่พี่ตี๋บอกนะครับ ทีนี้มาดูความรักนะครับทุกคนดาวความรักของชาวสิงห์ก็คือดาวราหู นะอย่างที่บอกนะว่าดาวหูเนี่ยมาอยู่ในราศีกุมเป็นเกษตรนะใครที่เป็นคนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจนะครับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยคนรักมีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้น นะครับ แต่ความเป็นราหูนะต้องเตือนไว้ก่อน ใครชักใครชวนอะไรลงทุนอะไรที่เราไม่คุ้นเคยนะต้องระมัดระวังนะครับอย่าเอาผลประโยชน์มาหลอกล่อเรา นะต้องศึกษาให้ดีๆไม่งั้นจะ เกิดความเสียหายได้นะ อย่างพวก แก๊งคอลเซ็นเตอร์เอาผลประโยชน์มาหลอกล่อเรานะครับ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็เรื่องของความรักนะครับใครเข้ามาก็อย่าเพิ่งหลงจนแบบไม่ลืมหูลืมตานะครับก็ต้องดูให้ดีๆก่อน นะดูให้ชัดดูให้แน่ใจ นะครับค่อยๆว่ากันไปไม่ต้องรีบร้อนนะเรื่องของความรัก แล้วก็ดาวอังคารอีกดวงหนึ่งนะดาวอังคารเขามาจากภพเรือนพันธุเนี่ย พันธุ มาทับลัคนาเกี่ยวกับครอบครัวรถบ้านที่ดิน ยานพาหนะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวสิงห์อาจจะเหนื่อยกับการดูแลครอบครัวนะครับดูแล เรื่องต่างๆในครอบครัว แต่ว่าดาวอังคารเขายังมาจากภพเรือนสุภะด้วยนั่นคือความสำเร็จนะ นั่นก็หมายความว่าชาวสิงห์ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะรับภาระค่อนข้างเยอะ รับศึกหลายด้าน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัว นะครับ ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีๆนะครับ อะไรที่มันดีเราก็จัดการให้ดีๆอะไรที่มันมีปัญหาเราก็ต้องตั้งสติรับมือกับมัน นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีสิงห์นะในเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ ภาพรวมๆแล้วพี่ตี๋ดูแล้วก็ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดีนะการงานก็ดีการเงินก็ดี นะแต่อย่าลืมนะครับวางแผนการเงินให้ดีๆนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ขอให้ดูดวงให้สนุกแล้วก็มีความสุขในทุกวันนะครับและทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ